สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รอบรู้เรื่องของทุกคนค่ะ วันนี้ตื่นมารับข่าว Here we go กันแบบงงๆเลยนะคะ เมื่อช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ได้มีข่าวรายงานออกมานะคะว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลมิดฟิลด์มากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่น อย่างวาตารุเอนโดจากสตุตการ์ดมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ข่าวนี้นะคะเชื่อว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนก็งงเพราะติ๊กก็งง ถ้าหากว่าใครที่นอนไม่ดึกนะคะ คุณก็จะตื่นมาเพราะว่าข่าวงงๆ เพราะว่าข่าวนี้ปิดดีลเมื่อช่วงเวลาตีสามครึ่งตามเวลาบ้านเราค่ะ เดวิดสันกรีนรวมถึงโรมาโนได้มีการรายงานตรงกันนะคะว่าลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับสตุตการ์ดได้มีการพิจารณาอย่างทางการ แล้วหลังจากการยื่นอย่างทางการไม่ถึง สอง ชั่วโมงดี ก็มีข่าวรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลวาตารุเอนโดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ สิบแปด ล้านยูโรเท่านั้นนะคะ ที่ลิเวอร์พูลได้นักเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้มาร่วมทีมค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามว่า อ้าว ทำไมมันปิดเร็วจัง ทำไมมันฟ้าแลบแบบนี้ มันเป็นเพราะราคาถูกหรือเปล่า ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่นะคะ แต่ส่วนหนึ่งมันมีที่ไปที่มาค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าตามรายงานข่าวของ Sky Sports นะคะ ได้มีการบอกว่าเยอร์เกนคล็อปเองต้องการมิดฟิลด์มากประสบการณ์ หรือต้องการผู้เล่นมากประสบการณ์เข้ามาอยู่ในทีมเหมือนกับที่เจมส์มิลเนอร์เคยอยู่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เสียเจมส์มิลเนอร์ไปเยอร์เกนคล็อปก็ต้องการให้เอาผู้เล่นมากประสบการณ์เข้ามาอยู่ในทีมสักหนึ่งคน เพื่อที่จะได้มา support น้องๆอะไรแบบนี้นะคะลิเวอร์พูลก็เล็งไปเลยค่ะที่วาตารุเอนโดซึ่งไม่รู้ว่าเยอร์เกนคล็อป request ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่นี่นะว่าเป็นมิดฟิลด์ซึ่งไม่ใช่มิดฟิลด์สิ ต้องบอกว่าเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นรายที่ สาม ที่เข้ามาอยู่ในทีมของเยอร์เกนคล็อปนับตั้งแต่การคุมทีมของเยอร์เกนคล็อปค่ะ คนล่าสุดเลยนะคะก็คือทาคุมิมินามิโนะค่ะที่ลิเวอร์พูลได้มาร่วมทีมนะคะ คนนั้นก็อาจจะไม่ได้ปังหรืออาจจะไม่ได้เป็นตามสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลคาดหวังไว้นะคะ หลายๆคนก็กลัวว่า เฮ้ย วาตารุเอนโดมันจะเป็นเหมือนกับทางด้านของทาคุมิมินามิโนะหรือเปล่า แต่สองคนนี้นะคะมีสิ่งที่แตกต่างกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องของภาษาค่ะ วาตารุเอนโดค่ะสามารถพูดภาษาอังกฤษสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างดีนะคะ แต่ทางด้านของทาคุมิมินามิโนะอันนี้คือนอกจากจะย้ายมาเล่นในลีกใหม่แล้ว เจ้าตัวนะคะยังมียังมีปัญหาเรื่องของภาษาด้วยเพราะว่าทาคุมิมินามิโนะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่เรื่องนี้ค่ะสบายใจได้จากทางด้านของวาตารุเอนโดนะคะ เจ้าตัวสามารถสื่อสารได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์ด้วยนะคะ เจ้าตัวค่ะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับค่ะ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุกทั้งรับ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย นี่คือเจมส์มิลเนอร์ร่างสองเลยค่ะ ตามที่สเปคตามที่เยอร์เกนคล็อปต้องการเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าเฮ้ย นี่มันจะเป็นอาตูเมโลสองหรือเปล่า แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ค่ะ ถ้าหากว่าเราไปไล่ดูอาการบาดเจ็บของเจ้าตัว สี่ ปีหลังนะคะ ทางด้านของวาตารุเอนโดก็คือมีอาการบาดเจ็บ หนึ่ง ครั้งพลาดการลงเล่นให้กับทีมนะ หนึ่ง ครั้งเลยคืออาการ construction นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วที่จะไม่ได้ลงเล่นนะคะ เป็นไปตามกฎค่ะ อาการที่สองนะคะคือเรื่องของโควิด ส่วนอาการบาดเจ็บอื่นๆ ไม่ได้มีนะ มีแค่นี้เท่านั้นนะคะแล้วสถิติเจ้าตัวค่ะต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อันนี้นับเฉพาะในลีกสูงสุดนะของบุนเดสลีกานะคะ เจ้าตัวลงเล่น เก้าสิบเก้า นัดค่ะ ยิงไปทั้งหมด สิบสอง ประตู สิบ เอ่อ สิบเอ็ด แอสซิสต์ แล้วก็เสียไปทั้งหมด สิบสอง ใบเหลืองไม่เคยโดนใบแดงเลยนะคะ สถิติการลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ เจ้าตัวนะคะ ลงเล่นไป ห้าสิบ นัดค่ะ ทำได้ สอง ประตู ปัจจุบันเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นกัปตันทีมสตุ๊ตการ์ดด้วยค่ะ เออ อันเนี้ยจะต้องบอกว่างงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นมาก็อัดข่าวเลย มันอาจจะไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่ค่ะ นอกจากสถิติที่ติ๊กไล่มาเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ยังมีสถิติอื่นๆด้วยค่ะ สถิติของวาตารุเอนโดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะ เจ้าตัวก็มีสถิติที่ดีมากเลยค่ะ สถิติการครองบอลนะคะ เจ้าตัวครองบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะลูกดวลกลางอากาศอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า ครั้งค่ะชนะการเคลียร์บอลมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง เคลียร์บอลจากลูกโหม่งหรือลูกกลางอากาศนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครั้งค่ะ ซึ่งมากที่สุดนะคะ อันส่วนอันที่จะเป็นอันดับที่สองนะคะ ก็จะมีการจับบอล การผ่านบอล การครองบอล แล้วก็การเข้าประทะค่ะ แต่ตัวเลขของเจ้าตัวนะคะ ต้องบอกว่าหลักพันหลักร้อยทั้งนั้นนะคะ ไม่มีหลักสิบนะ แล้วสิ่งที่ติ๊กนำมายกมานะคะ หลายๆคนก็จะบอกเฮ้ย เฮ้ย ขิงหรือเปล่า อวยหรือเปล่า อันเนี้ยไม่ใช่การอวย ไม่ใช่การขิง แต่อยากจะเอามาให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ย สถิตินักเตะเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ประสบการณ์เขาก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง ทั้งกับทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็กับทั้งทีม เอ่อ ทีมสโมสรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้กับนักเตะรายนี้ ถ้าหากว่าใครตามบุนเดสลีกาอยู่แล้วก็พอจะรู้แหละว่านักเตะก็ฝีเท้าไม่ได้ธรรมดานะคะ การยิงสไตล์การยิงเงี้ย เออ ก็ยิงไกลได้นะคะ แล้วก็สถิติในฤดูกาลนี้นะคะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวลงเล่นนะคะ ยิงไป ห้า ประตู แล้วก็มี สี่ อ่า สี่ แอสซิสต์นะคะส่วนใบแดงอ่ะยังไม่มีนะ ฤดูกาลที่แล้วที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ย ได้ใบเหลืองเพียงแค่ สาม ใบเหลืองเท่านั้นทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่อาจจะไม่ได้เน้นการเก็บใบเหลืองสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือสถิติฤดูกาล ส สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม เนาะแล้วก็ติ๊กก็อยากจะให้ทุกคนเปิดโอกาส อย่าเพิ่งกาหัวนักเตะว่าเอ้ยนักเตะเป็นนักเตะญี่ปุ่น กลัวว่าจะเหมือนทาคุมิมินามิโนะเฮ้ยลิเวอร์พูลเอามาเพื่อการตลาดหรือเปล่าเฮ้ยแน่นอนอันนี้มันเป็นผลพลอยได้นะคะ แน่นอนว่าเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ได้เน้นการตลาดจากการขายเสื้อของนักเตะมาก เพราะว่าถ้าหากว่าเรายื่นซื้อนักเตะที่แบบอุ้ยเอามาขายเสื้ออะไรนู่นนั่นนี่นะคะ เราจะต้องซื้อนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์แต่อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้ซื้อนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ดังอะไรเงี้ยแต่แล้วก็การที่เอาทางด้านของวาตารุเอนโดเข้ามาร่วมทีมเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเป็นชาตินิยมนะคะเขาก็ตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลก็จะได้แฟนบอลชาวญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวติ๊กจะขึ้นสถิติให้ดูการเทียบกับทางด้านของมอยเซส ไกเซโดเออ หลายๆคนก็อันนี้ไม่ได้ขิงนะ เอาให้เห็นกันชัดๆว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม เนี่ย เจ้าทั้งคู่มีสถิติใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ปึ้งขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งนิดเดียวแล้วกันเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเขาจะด่าเออนะคะ นี่คือเรื่องราวของวาตารุเอนโดค่ะทุกคนค่ะ หวังว่าก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นักเตะเนาะให้นักเตะเอ่อเข้ามาอยู่ในทีมแล้วก็ช่วยน้องๆได้เออการที่เอามาลงเล่นแบบนี้ก็คิดว่าไม่ได้เอามาเป็นตัวหลักหรอก น่าจะเอามาเป็นสาย support น้องๆมากกว่า แต่ถ้าหากว่าเล่นดีก็อาจจะยึดตำแหน่งตรงนี้เลยยาวนะคะ และที่สำคัญคือแม็กอลิสเตอร์ก็จะได้ไปเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดนะเนาะที่ผ่านมาแม็กอลิสเตอร์เขาไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งเสียของอย่างที่ติ๊กได้ทำคลิปไปเมื่อวานนะคะก็ยังไงค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับวาตารุเอนโดด้วยนะคะส่วนจะใส่เสื้อเบอร์ไหนอะไรยังไงได้รู้กันแน่นอนค่ะเร็วๆนี้นะคะการตรวจร่างกายเกิดขึ้นในวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกับรอบรู้เรื่องหงส์ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย